สวัสดีครับมาพบกับช่องเรื่องนะครับวันนี้ก็จะพามาเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ปลายมัน นี่อันแรกเราก็ต้องถอดน็อตเนี่ยน็อต เบอร์10 1เบอร์8 1 2 3 4 5 7ขาด8 9 10 11 12 13 14ตัวนะครับน็อต ถอดให้รอบแล้วก็ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวอันแรกต้องถอดท่อนี้ก่อน ปุ๊บ หากระป๋องใส่แล้วนะครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดฝาครับ หาอะไรงัดนะครับ หมดแล้ว ข้างหลังด้วยนะครับงัด โอเคออกแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อะไรนะ โอ้ร้อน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 
ดูแล้วมันก็ถอนไม่ยากนะ
ไม่ยากพี่
ฮะ
ไม่ยากแต่คนไม่เป็นก็ไม่ได้ เป็นหน่อย ตัวเก่าสภาพมิเตอร์ IY ครับหักนี่ก็เลยซื้อของดีมาเลย200 กว่าบาท ถ้าสีอย่างนี้ทนแน่นอน ว่าผมว่าซื้อแบบนี้แต่ก่อนนะ ลองขันออกนะครับ ไม่ออก เราก็ต้องตีปอกนะครับ โอเคครับ ออก แต่ก็เสียว ออกนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ขาดก็สลัก ขาดครับมาแล้ว ขาด ขาดกี่ตัววะ ปอนมันเกิน สลักก็เลยขาดครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำความสะอาดหน่อยนึง ก็หัวฉีด นี่ใส่ครับผม นี่หัวฉีดเดิมนะครับ นี่รูมันก็จะบังคับอยู่แล้วนะครับผม2รู3รูก็ประกบเข้าได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยว ล้างอีกสักรอบครับเพื่อความสบายใจ โอเคครับงุ่มเลยครับผม เรียบร้อย ปอกเข้าแต่ผมต้องไปทำความสะอาดปอกก่อนนะครับผมปากสกปรกมากประมาณนี้ครับทำตามได้เลยงบน้อยงบน้อย แต่หัวฉีดต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาหัวฉีดตัวเองไม่สมบูรณ์ถ้ามาทำแบบนี้ก็ รถสตาร์ทไม่ติดก็มีครับผมพังเยอะ อันนี้ประสบการณ์ผมก็คือผมรถผมมันปกติทุกอย่างมารื้อประกอบอย่างนี้ ค่าตวงค่าอะไรมันก็ บวกลบได้ครับที่เขาตวงกันนะ ประมาณนี้ถ้าใส่แล้วสตาร์ทปุ๊บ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 เนี่ย คือปลายพังหัวพังครับผมต้องเข้าเครื่อง test ครับ ถ้าทำแบบผมนี่ต้องวัดดวงนะครับผมถ้าหัวฉีดคุณดีนี้ดีมาใส่ก่อนขี่ดีก่อนล้างดีใส่ก็ปกติครับที่ผมประสบการณ์นะ แต่ถ้านู่นไม่ดีนี่ไม่ดีมาใส่สตาร์ทรถก็เหมือนเดิมครับ หัวฉีดเดินไม่เรียบครับสะดุดประมาณนี้ขอบคุณครับ เสร็จแล้วก็ขันเข้าไปเลยครับผมปุ๊บปุ๊บ จับดูนี้ด้วยนะครับเผื่อมันเคลื่อน โอเค อัดปอนอยู่ที่ มาตรฐานครับตามคู่มืออยู่ที่70ครับ70 65 70ประมาณนี้ครับผมที่ผมอัดปอนนะ ใช้ปัจจัยปอนตัวเนี้ย ครับนี่นะครับประมาณนี้ แนะนำให้มีปากกาจะดีกว่านะครับ ถ้าไม่มีปากกาก็จะลำบากอย่างนี้แหละ เรียบร้อยครับผมก็ไปใส่ได้เลย ไม่มีอะไรมาก ก่อนใส่ก็ต้องมาดู รูก่อนนะครับว่าสกปรกไหมดูสกปรกก็หมุนครับ นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปครับ มีงบก็ไป ใช้เครื่องตวงครับใช้เครื่องอัด นี่ผม ทำบ่อยครับผมก็เลยรู้หลักมันแล้ว d-max แล้วแต่ศรัทธาครับทำที่ไหนก็ทำได้เลย ผมก็จะทำ มันไม่มีถูกมีผิดครับสไตล์ใครสไตล์มัน แหวนผมยังใช้ ธรรมดาอยู่เลยครับผม แหวนธรรมดาก็อยู่ได้ประมาณ 50,000 โลครับ ใส่แหวนลงไปแล้วนะครับ โอเค ลงไปแล้ว โอเค เข้าแล้ว ไม่มีอะไรมากครับ ทำตาม หลักเกณฑ์มัน ก้ามปูใส่ ถ้าไม่เป็นช่างเขาทำไม่เป็นครับต้องเป็นช่างนะ เพราะผมรื้อบ่อยแล้ว28 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ อัดเข้าไปเลย28 นิวตันเมตร แต่ผมไม่มีประแจครับต้องเอาตึงๆมือ โอเคครับ แค่นี้ กะเอา ติดตัว อันนี้ก็ ตึงๆมือพอครับคันแรงเดี๋ยวขาด ตึงมือพอ นี่ก็ออกแล้ว โอเคครับผม ต้องตีมันหน่อย 2-3 รอบก็ โอเคครับ มันแน่น จะถอดง่ายนะครับ จะมาใช้เครื่องแท่นเหมือนเดิมครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ต้องทำตามดู สำหรับคนงบน้อยนะครับผมประมาณนี้ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสวัสดีครับแล้วยังไงทำเสร็จเราจะมาดูครับว่าสตาร์ทติดไหม เบิ้ลเครื่องกระพือไหมครับ ชมกันเลยครับ รอติดตาม นะครับจะออกง่ายไหม ไม่มีที่วางเลย ถ้าเราตีปอกมันจะออกง่ายนะครับ แต่ถ้าใครไม่ตีปอกออกยาก ออกแล้ว เป็นสูตรนะครับ ตัวนี้จะแตกหรือเปล่าไม่น่าแตก สลักไม่น่าขาดครับรุ่นนี้ ขาดก็ วัดดวงดูครับ โอเคครับไม่ขาดตัวนี้ เป่ามันหน่อย แล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับ โอ้ โดนกาวไปทีเดียวสะอาดเลยครับตัวนี้ สะอาดเลยครับ เช็ดนี้สะอาดแล้วนะครับ ก่อนที่จะจับหัวฉีดใหม่แต่ขี้ฝุ่นเข้าหัวฉีดตันอีก เรียบร้อยครับแล้วก็ ล้างหน่อย ล้างอีกรอบครับเมื่อวานก็ล้างไปแล้ว ร่องจะบังคับนะครับผมใส่ได้เลย ในร้านก็ได้ แต่ร้านเขาก็จะคิดแพงหน่อยถ้าทำเองก็เสี่ยงหน่อยครับ แต่ต้องเป็นช่างหน่อยนะครับ ไม่เป็นช่างอย่าหาทำ พังแน่นอนครับ <laughs> แต่ไอ้ตัวนี้เราต้องหาอะไรล็อกข้างในนะครับพอดีพอเราอัดแล้วมันจะบี้ครับตัวนี้ แจก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเอา70ครับปกติก็ให้65 70นี่แหละ อย่าลืมย้าย ไปแจใหม่ก่อนต้องมาไว้ตรงนี้ 70นะครับผม ปัก โอเค ได้นะครับ เรียบร้อย ประมาณนี้จะเป็นปลายหัวฉีด แบบบ้านๆ ก็ทำตามได้เลย แต่ต้องเป็นช่างนิดนึงนะครับผม ถ้าไม่เป็นช่างอย่าไปทำ แล้วมันจะพังเอา ให้ช่างได้กินบ้างครับส่วนผมเนี่ยเกินช่างแล้วเรียบร้อย ขายรถเลยครับตอนนี้ ไปครับผม ทำความสะอาดตรงนี้ โอเค ไปดูแหวนนะครับว่าแหวนลงครับ โอเคแหวนลงล็อก แหวนลงล็อกแล้วก็ล็อก ผมจะถอดทีละอันนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสน จะได้ไม่ให้มันสลับกัน โอเค ขันไว้ก่อนนิดนึงครับ ก้ามปู อัดเลย เรียบร้อยแล้วก็เอาน็อตใส่ อันนี้ก็28 นิวตันเมตรนะครับ เกือบ30อ่ะ28ถ้าใครไม่มีก็ตึงๆมือครับ อย่า ตึงมากนะขาดผมเคยขาดไปแล้วรอบนึง พอครับร้อนๆนี่ตัวดีครับ ชอบขาด เรียบร้อย นี่ก็ขาด ไปทำตามได้เลย สำหรับคนเป็นช่างนะครับ คนไม่เป็นช่างอย่าไปทำนะครับ รถพัง เอาถามผมอีกพี่ไม่พัง ก็ผมเป็นช่างคนไม่เป็นช่างมันก็ไม่เหมือนกัน นี่ เอางัดเข้า นี่เข้านี่เลย เกี่ยวก็ตบ ขึ้น พยายามใส่หัวน็อตครับ เรียบร้อยนี่แห้งไหมแห้งเลย สูบ3ไม่แห้งครับ ไป ทำกันเลยครับ เช็ดกัน ก็เอาแหวนออกก่อนนะครับ เข้ามาเยอะ ตี ตีเรียบร้อยแล้วครับ เข้าเครื่องเทส เข้าเครื่องชำแหละ ไอ้ตัวหนีบผมนี่อ้าแล้วครับตอนนี้ จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ อ้าแล้ว200นั่นแหละ คอมพิวเตอร์ IY ขาดครึ่งเลยครับ แล้วก็จะไปตัดคลิปลงตอนสุดท้ายแล้ว ตัวนี้น่าจะขาดครับดูนะดังมันลั่น ห้ามขาดนะ โอเคไม่ขาดครับขาดตัวเดียว ต้องล้างครับ สุดท้ายต้องทำความสะอาดมือก่อนนะครับ จะสกปรก เละเทะรถ ความสะอาดแล้วล้างอีกรอบ เพื่อความแน่ใจ โอเค ครับ ไม่ออก เรียบร้อยครับใส่เหมือนเดิม ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับเห็นไหมสกปรกแล้ว กดหัวไว้นิดนึงครับก็ขันให้มันแน่น เดี๋ยวหัวฉีดกิ๊บล็อกมันจะหมุน ถ้ากิ๊บล็อกหมุนแล้วเวลาเราอัดเข้าไป สลักมันจะชอบขาดครับ เวลาสตาร์ทรถแล้วก็ น้ำมันก็จะจ่ายไม่เต็มสูบครับผมที่ผมเคยเจอนะ กดไว้ ก็ย้าย ตัวนี้ครับ ไว้ฝั่งนี้ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ70 65 70ครับผม ใครของใหม่ก็อัดสัก70ครับใครของเก่าก็65ครับ ปอกไทยปอกเทียมปอกแท้นะครับ โอเค ร้อยครับประมาณนี้ ให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง นี่ล็อกเวลาเราขัน มันก็จะได้บีบตัวนี้คอไว้ครับผมมันจะได้แน่น เวลาฝั่งนี้เราก็นี่ เผื่อใครเอาไปทำตามนะครับ เวลาเราขันปุ๊บใช่ไหมตัวนี้ก็จะบีบตัวนี้ก็จะ ระยะห่างก็จะได้หน่อยก็จะประมาณนี้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคนงบน้อยเอาไปทำตามกับช่างนะครับคนที่ไม่เป็นช่างอย่าไปทำนะครับพังแน่นอนครับ ทำให้เดี๋ยวผม จะทำให้ดู สตาร์ทให้ดูครับว่าจะพังหรือไม่พังประมาณนี้ขอบคุณครับ เจอกันเดี๋ยวตอนสตาร์ทเลยครับผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ขอบคุณครับฝากกดติดตามช่องนี้สแบกด้วยครับผม ดูนะครับว่าติดไหม ปิดอีกรอบเปิดอีกรอบ โอเคครับติดแล้ว ติดนะครับ ฟังเสียงท่อดูโอ้โหดูดิ ควันขาว ควันค้างท่อนะครับเป็นโซเนกที่ฉีดล้างไป ควันขาวควันท่วมเลย โอเคนะครับ กลิ่นโซเนกครับผม ประมาณนี้ ทำตามได้เลย เสียงใครเสียงมันนะครับ ควันไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นควันเหลือที่เรา โอเคนะครับ ไม่มีควัน จะลองปิดกล่องดูครับ นี่เดิมๆนะครับ ไม่ได้จูน CRP นะครับ 29 30 ปกติ ประมาณนี้ 29 30 บวกลบไม่เกิน 3 ครับผม เรียบร้อย ตำรวจ ควันไม่ขาวนะครับควันไม่ไหล เสร็จ เปลี่ยนหัวฉีด แบบบ้านๆครับ ทำตามได้เลย ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยครับ เดี๋ยวอาชีพหน้าจะพาทำอะไรดีๆ กดติดตามไว้นะครับ ลอง ดูดับเครื่องไหมสตาร์ทไหม จะตึ้งไหม ชึ่งครับ หัวฉีดมันดีครับ แรงดันมันดี หัวฉีดไม่พัง แต่ถ้าเอาหัวฉีดพังมาทำก็เรียบร้อยครับผม ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับผม